น้ำปืด บังลัน ตัวแรกบังลันโลบังลันโอ แก้มเคลือบบังลันโอ บังลันโลกบ้าน
Sorry ass D J.
อยู่วัดซับสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ผมบังเอียดเซียนปลากัดวันนี้บังเอียดมาตามหาปลากัด ที่ดีที่สุด ที่สวยที่สุดที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตมาดูกันว่าจะได้สักกี่ตัวไปชมกันเลยร่องแรกเจ็ดไปยิงบิง ไปพี่ถึงแล้ว มา มาดูกันว่า บังเอียดขอเช็คตรงนี้ก่อนเรื่องนั้น มาดูว่าเราจะพังจริงไหมเปล่า ถ้ามีเสียงอะไรก็แปลว่า บังซิมมาดูกันว่าบังเอียดจะได้ไหม ถ้าเราพบฟองวันนี้ก็ถือว่าผ่าน มีไหมทุกคนว่า แต่ว่าบางอย่างไม่แน่ใจว่าใครมา ช้อนบ้างหรือยังนะ บางรัน ไม่รู้ใครมาช้อนบ้างหรือยังนะ แต่วันนั้นบางเอียดมา ตรงนี้ ได้ไปหลายตัวเลยนั่นเลย มันหยบมันหยบมึงสิมือฟองกัน เออ ปางจึงเลยแต่ถ้าพบมันมึงสิมือ แล้วบางทีเห็นแล้วบางทีนะร้องนะ บางทีมันจะร้องนะอากเลย อ่า โอ้น้ำรถนะบางทีเนาะ พบแล้ว ใจเย็นนี่มัน เราหาที่ร่องหรือว่าเราหาที่ร่องร่องมัน เราหาที่ร่องหรือว่าเราหาที่ร่องร่อง เรื่อยๆเนาะ นี่เรามากัน ทีม สิบแปดคนทุกคน หรือว่าชนมั่วๆเลยก่อนตรงนั้น จริงเหรอ มันมัน มึงอยากพบปอดก่อนแล้วมึงซิม คือมันสุดยอดมากเลย ใครหาวอดเจอเรียกมึงกันนะ ตรงนี้น่ามีนักอันนี่มึงซิมเหรอ นั่น น่ามีนักวอดนี่ โอ้หมายนี้ เดี๋ยวบัง เดี๋ยวบังเอ็นบังซิมเห็นนักตัวเดี๋ยวบังซิมก็จะร้องอ้าอ้าอ้า พอแล้วไหมพี่
นั่นนอนแม่อยู่
เดี๋ยวไปเจอฟองก่อนพี่ใจเย็น เฮ้ยเฮ้ยสาวว่าไหมนี่ห้ามัน บังลัน เศษเศษมันเห็นนัว นัวนัวนัวรอยฟอง
นั่น
นั่นน่ะตรงนั้นรอยฟองนั่น รอยมีฟองตัวนั้นน่าจะมีตัว
อ๋อเออ ไปข้ามไป
เดี๋ยวเดี๋ยวข้ามมาทางนี้ ยิงมึงเห็นว่าน่าจะมีฟอง
ว่ากัน
เหยียบเปลือยเหยียบตรงนี้เหรอ แล้วก็เหยียบตรงนี้ปั๊บก็ไปแล้วก็เหยียบตรงนี้
ร้านนั้นไม่อยู่ไม่ได้เลย
น่าจะไม่อยู่แล้วกันเห็นว่าไปไหนแล้วบังลัน ตรงนี้ตรงนี้เหรอ ตรงนี้ไหมบังลันเออ มันซิม ซิมนำริม
ฟังเลย
ไม่รู้อ่ะ เออ
แล้วนี่เป็นยังไง
จริงเหรอ ใหญ่ไหม ฮะ เออบางนั้นเลยน้องกันไหมป้า ไม่เดี๋ยวเลยเรื่อยๆบางนั้น ใช่ ของดีต้องใจร่มๆเชื่อดิม ของดีต้องใจร่มๆ แต่ถ้าเราเจอฟองกัน ใจร่มริม แต่ไม่รู้ปลากัดมันทำฟองหรือไม่เนี่ยมึงทิมเหรอ เอามึงทิม ใจเย็นนะทุกคนเดี๋ยวเราขออนุญาตหา หาก่อน นั่นลูกๆมันทุกคน นี่มันทำเดินหาก่อนเลยนี่ทำว่าก่อนเลยนี่ อันนั้นน่ะลูกเพนไหมโอ้ผมฟองแล้วผมฟองแล้ว โอ้โหได้มาแล้วตัวหนึ่งซิม มาเลยจิกน้ำปืด บังลัน ตัวแรกบังลันโลบังลันโอ แก้มเคลือบบังลันโอ บังลันโลบบ้าน บังลันโล บังลัน บังซิม สวยนักทุกคน อะไรครับนี่ มันคืออะไรครับนี่มันทำไมมันสวยมันนี่อ่ะทุกคนดู โอ้โห ทุกคน บังลาน โอ้โหบังลาน สวยมาก ทุกคนดู อืม บังลาน แก้มแทน ไปกันต่อบังลานเออ โอ้ย สวยนัดบังลานเออแก้มแทน คลิปแรกตัวแรกแก้มแทนเรื่องนั้นเออ สุดยอดเลยบังลัน สวยไม่มีคำบรรยายบังลัน สวยนัด นี่เมียลองตักมั่วๆเลยทุกคน บังลัน สวยแบบไม่มีคำบรรยายบอกคำเดียว อืม ถ้าเจอของบอกแล้ว ของจริงอย่างนี้ นี่ขนาดมึงเจอตัวแรกคลิปแรก ปวดแรก ฟองแบบไม่ค่อยนู้นเท่าไหร่ทุกคน ไม่ค่อยบานเท่าไหร่นะ เหมือนนี่อะไรก่อน นี่ตักมั่วๆเลยนี่ทุกคนตอนนี้ โอ้ย อันนี้มึงเห็นลองตักมั่วๆเลยทุกคน นั่นน่ะได้มาทุกคนลูกมัน แต่เห็นได้พ่อเนาะ ลูกมันเยอะ อือหือ เฮ้ยได้ปลาหมอ เดี๋ยวมันในตรงนี้ ลูกมัน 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 ลูกมันทุกคน โอ้โหได้มาลาว อ่ะตัวเมียแม่พันแม่พันเก็บก่อน นี่คนแม่พันได้มาแล้ว นี่ แม่พัน โอเคปิดคลิปคลิปแรก ได้มาสองตัวคู่หนึ่ง ถือว่าแจ่มเห็นไหม ไปชมคลิปต่อไปกันบอกเลยว่าสุดยอดแน่ที่นี่ ฝากกดไลค์กดแชร์และตามในคลิปอื่นจะไปจึกเป้ง